พูดถึงเรื่องของหมูนี่จริงๆมีตัวแทนพี่น้องเกษตรกรแล้วก็คุณอัจฉริยะที่เขาไปร้องกับ DSI นะคะบอกว่าให้ไปช่วยตรวจสอบหมูเถื่อนค่ะหมูเถื่อนมีกว่า 1,000 ตู้อยู่ที่บริเวณท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำผู้เลี้ยงสุกรทั่วประเทศนะคะกว่า100 คนไปยื่นหนังสือถึงอธิบดี DSI ขอให้ตรวจสอบตู้หมูเถื่อนที่ยังซ่อนอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็ท่าเรืออื่นๆอีกประมาณ 1,000 ตู้นอกเหนือจากที่จับกุมได้ก่อนหน้านี้ 161 ตู้มีอีก 1,000 ตู้ค่ะหลังจากพบข้อมูลว่ามีขบวนการลักลอบขนหมูเถื่อนที่มักจะเปลี่ยนเส้นทางเพื่อหลบหนีการตรวจสอบอยู่ตลอดโดยมีสอนพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังค่ะ ส่วนการฝังหมูเถื่อนฝังกลบนะคะของกลาง 161 ตู้ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นการฝังกลบเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นน่าจะมีที่เหลือลักลอบเอาไปกลับไปขายต่อเพราะว่าเคยมีกรณีที่จังหวัดเพชรบุรีเกิดขึ้นมาแล้วนำไปฝังกลบ 1,100,000 ตัน แต่ฝังกลบจริงๆพอไปตรวจสอบกลบแค่ 700,000 ตันที่เหลืออีก 400,000 ตันเอาออกไปขายในตลาดค่ะ ล่าสุดทางอุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติบอกเลยนะคะถ้าไม่เร่งแก้ปัญหาเรื่องของหมูเถื่อน อีก2 เดือนไม่มีแล้วนะผู้เลี้ยงหมูรายย่อยไม่มีแล้วเขาเจ๊งกันทั่วประเทศโดยปัจจุบันมีผู้เลี้ยงหมูเหลือเพียง 40,000 คนจากเดิมมีอยู่ 280,000 คนปัจจุบันเหลือไม่ถึงแสนนะคะ 40,000 คนเท่านั้น ซึ่งขณะที่ตอนนี้ผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองออกมายอมรับเลยนะคะบอกสถานการณ์หมูเถื่อนทำให้เกษตรกรในพื้นที่ต้องเลิกเลี้ยงไปกว่า 50% เพราะว่าราคาหมูหน้าฟาร์มเนี่ยตกต่ำมากเหลือกิโลกรัมละ 47-55 บาทแต่ว่าต้นทุนการเลี้ยงพุ่งสูงไปถึงกิโลกรัมละ 90 บาทเลี้ยงไปก็ขาดทุนเรื่องอะไรเขาจะเลี้ยงค่ะ
ปราบปรามหมูเถื่อนให้หมดเร็วที่สุดเพราะยิ่งเวลายืดไปเท่าไหร่ ผู้เลี้ยงรายย่อยนี่ยิ่งหดหายไปเยอะณตอนนี้ก็คงจะประมาณเกือบ 50% แล้วล่ะ
ล่าสุด DSI ได้เตรียมตั้งชุดเฉพาะกิจปราบปรามการค้าหมูเถื่อนรายย่อยทั่วประเทศแล้วนะคะก็มีพี่น้องเกษตรกรเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็ในการฝังกลบหมูเถื่อนครั้งต่อไปหลังจากนี้ต้องมีผู้แทนค่ะเป็นผู้แทนเกษตรกรที่จะร่วมกับ DSI และก็กรมปศุสัตว์มาดำเนินการฝังกลบคอยสังเกตการไปด้วยกันค่ะ